สวัสดีค่ะ พุทธิวงศ์ศิลป์โอ้ยวันนี้เจอตัวแล้ว ว่าใครเป็นคนทำ <laughs> สาธุด้วยเลยค่ะ นี่กำลังแต่งจากที่เมื่อวานโดนน้ำฝนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เหี่ยวไปหน่อย
สวยงามจริงๆ เมื่อวานก็ได้มายืนชมอยู่ วันนี้ตั้งใจทำจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามีมาซ่อมด้วย อ๋อ
ได้แกะซ่อมแต่ว่าจะไม่มีลายไทย ตัวเก่าของเราอยู่ด้านหลังจะมีลายไทย
ค่ะ
คือถ้าซ่อมลายไทยเนี่ยไม่ไหวเลยค่ะ
เพราะว่า โอ้ยนี่ดูซิตั้งใจมากจริงๆ
โอนไหมพี่
ก็มีแค่อย่างเดียวใช่ไหมคะที่ว่าซ่อมก็คือ
ค่ะซ่อมมีแรงได้แค่อย่างเดียวค่ะ
เขาใช้เวลานะคะ
ค่ะ
สาธุ สาธุ
ขอบคุณค่ะที่ มีอะไร
ใจด้วยนะคะกับรางวัลที่ได้รับ ท่านเหมาะสมคู่ควรมาก
เป็นของสำหรับทุกคนเลย
ใช่ไหมคะเหมาะสมคู่ควรมากค่ะคุณพี่ปริยา
ร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ
น่ารักน่ารัก
เมื่อวานนี้นะครับก็มีฝนตกบ่อยๆนะครับวันนี้นะ
อันนี้เป็นมุมฉันอาหารพระคุณเจ้า
ใช่ไหมคะ
ครับ ก็เปียกกันมาทั้งวันนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ตักพรมน้ำมนต์นะครับ ครับพระอาจารย์ท่านบอกว่าเศรษฐีทำบุญนะครับเศรษฐีทำบุญก็จะได้ มีเทพเทวานะครับมาร่วมอนุโมทนาวันนี้อากาศเราเป็นใจแจ่มใสนะครับ มีลมพัดเย็นสบายนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ รับประทานอาหารนะครับร่วมรับประทานอาหารถวายสังฆทานนะครับ ก็จะมีการแสดงช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายจะมีการ